หลังจากที่ทาง YG ได้ปล่อยโปสเตอร์สำหรับการ comeback อย่างเป็นทางการของน้องๆเบมอนที่จะปล่อยออกมา 1 กรกฎาคม 2024 หรือว่าตรงกับเวลาไทยก็คือ 4 ทุ่มไทยในวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ซึ่งทาง Baby Monster นี่เขาใช้คำว่า Baby Monster Title Forever ชื่อเพลงก็คือ Forever และก็บอกว่า Digital Single Forever ร้อมปากวัน ในรูปภาพก็จะมีทั้งการ์ดรองเท้าส้นแหลมรีดเลยนะ สี metallic เงินเงินอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็ทำให้ไปเชื่อมโยงกับการ์ดเชิญฟังเพลงใหม่ RSVP ที่ทาง YG ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่า RSVP ไม่ใช่ชื่อเพลง title นะ แต่ว่าเป็นการเชิญชวนที่มาฟังเพลงใหม่ และก็ RSVP ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งจะปล่อยครึ่งปีหลังนั่นเองค่ะไอ้ก็มองว่ามันสอดคล้องกันนะคะ กับโพสต์ล่าสุดก็คือมันมีการ์ดเชิญต่างๆ นานานะ ตอนนี้แฟนคลับก็มีการมองกันว่าจะมาในลุคไหนโน่นนั่นนี่เสียงส่วนมากเนี่ยก็จะมองไปอารมณ์แบบว่าแนวเพลง Dream นะ จะเป็นการแต่งเจ้าหญิงเจ้าหญิงจ๋าจ๋าอะไรแบบนี้หรือเปล่าค่ะ คือมองได้หลายมุมค่ะเพื่อนๆ โดยชื่อเพลง Forever เนี่ยน้องอาสาก็เพิ่ง spoil มาด้วยการ spoil บนเวทีคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะ คือน้องอาสาก็พยายามเลี่ยงใช้คำอื่น แต่ว่าพิธีกรก็คือพูดซะตรงเป๊ะเลยนะคะ แฟนคลับเขาก็เมาๆว่าน้องก็ตกใจแล้วก็ดูเขินๆด้วยนะคะพริตาก็คือเพราะว่าอุตส่าห์บอกอาสาว่าระวังนะคะ ปะโถมาทั้งเพลงเลยค่ะเพื่อนๆ ปรากฏสู่ Forever จริงๆ
What would it be?
아, 어떡해, 어떡해?
Oh, what should I do? What should I do?
What should I do? 우리는 영원하자.
Let's be forever together.
Yeah, I guess that's yeah.
That was accurate? Was it accurate?
Yeah.
Okay, so that forever together.
Yeah, I guess that's yeah.
That was accurate? Was it accurate?
Yeah.
Okay, so that.
ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะเป็นการยืนยัน confirm ได้เลยค่ะว่าสำหรับเพลง Forever ของน้องๆ Baby Monster น่าจะ confirm แล้วว่าผู้แต่งเพลงก็คือคุณเบรชและก็คุณชอย37ร่วมกันแต่งเพลงให้น้องๆ Baby Monster นั่นเองค่ะ เพราะว่าล่าสุดนั้นพี่เขาทั้งสองท่านได้ออกมาเคลื่อนไหว เพราะว่าเป็นเรื่องปกติที่เวลาที่นักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์ต่างๆ ได้ออกมาหวีดศิลปินเมื่อไรแล้วก็ต้องมีเบาะแสว่าทำเพลงให้กับน้องๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตามมาชมค่ะรูปภาพที่ทางคุณเบรชและก็คุณชอย37นะคะเขาได้หวีดน้องๆกัน อย่างเช่นโปรดิวเซอร์ของทาง YG คุณ อันนี้ขออนุญาตอ่านชื่อพี่เขา คือพี่เขาเคยพูดชื่อของตัวเองเอาไว้ในรายการช่องน้องๆเบมอนนี่แหละเนาะ คือแนะนำโปรดิวเซอร์ของ YG ค่ะ พี่เขาชื่อว่าโปรดิวเซอร์คุณ Choice 37พี่เขาแนะนำตัวเอาไว้นะ ในคลิปของ YG ค่ะ ว่าชื่อแบบนี้เลย
My name is Choice 37. My name is Choice 37.
ผิดอันนี้กลัวผิดพลาดค่ะก็เลยนำมาเมาส์ ซึ่งคุณชอยส์เป็นโปรดิวเซอร์ประจำตึก YG อยู่แล้วนะคะ ก็ได้โพสต์โปสเตอร์ Forever พร้อมแคปชั่น soon ซึ่งแน่นอนค่ะว่าพี่เขาดูแลศิลปินมามากมาย และรุ่นล่าสุดก็คือน้องๆเบมอนนะคะ ไล่มาตั้งแต่ Winner Treasure G Dragon พี่ๆ Blackpink และสู่น้องๆ Baby Monster เก่งปังแน่นอนจ้า ต่อมา ยังได้เห็นคุณเบรชก็ได้แชร์โปสเตอร์เพลง Forever ลงในสตอรี่ของตัวเองค่ะพร้อมแคปชั่นว่า Forever dropping soon คืออันนี้ขอแนบคลิปนะคะวิธีการอ่านออกเสียงคุณเบรชก็คือพยายามไปแปลใน Google แล้วเพื่อนๆว่าอ่านว่าอะไรแต่ว่า Google ไม่อ่านให้ค่ะน่าจะเป็นชื่อที่เขียนโดยเฉพาะแบบว่าอ่านยากไอ้ก็เลยไปเจอพี่ศิลปินท่านนี้นะคะซึ่งพี่เขามีชื่อคล้ายนักแต่งเพลงของเราค่ะก็เลยขออนุญาตแนบมาเป็นการออกเสียงเพื่อยืนยันว่าเขาอ่านแบบนี้เด้อเนื่องด้วยเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะแต่ว่าก็จะพยายามนำข้อมูลที่ถูกต้องนะคะมาให้และก็มีการแปะแนบเข้าไป
Blush Fuego. Blush.
คุณเบรชก็คือเป็นนักแต่งเพลงนั่นเองนะคะก่อนหน้านี้มีภาพที่อยู่ในสตูดิโอด้วยกันกับคุณชอยส์ซึ่งคุณเบรชทำเพลงให้กับหลายวงมากๆเลยนะคะและก็เคยร่วมงานกับพี่ๆ BTS ต่างค่ายมาแล้วด้วยปังมากและเพลงแต่ละเพลงของพี่เขาเนี่ยก็คือโอ้โหคือมันเพราะมากๆเลยค่ะโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงต่างๆตื่นเต้นค่ะแม่โดยล่าสุดนี้ YG เขาบอกว่า Forever มี mood ที่แตกต่างจากเพลงที่ทำมาก่อนทั้งฮิปฮอปแล้วก็ ballad หรือว่าในภาษาไทยก็คือบัลลาดนั่นเองค่ะต่อค่ะเขาบอกว่าเป็นเพลงที่แสดงถึงเสน่ห์ที่ไร้ขีดจำกัดของเบมอนอ้าวยังไงคะเนี่ยสรุปว่าไม่ใช่ทั้งฮิปฮอปและก็บัลลาดนะคะอย่างไรใจแม่มันละจ้านอกจากนี้เอสพาเพื่อนๆมาฟังจากพี่แฟนคลับแล้วกันนะคะที่ได้นำเบาะแสต่างๆมาประติดประต่อกันเริ่มจากพี่เขาบอกว่าการ์ดที่ YG ปล่อยนะคะที่เป็นอักษรย่อ RSVP ซึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่ชื่อเพลง title แต่ว่าเป็นการ์ดชวนมาฟังเพลงใหม่แล้วก็ RSVP เนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ใหม่ๆต่อไปนะคะซึ่งจะปล่อยช่วงครึ่งปีหลังคือก็มีการสังเกตว่าการ์ดตัวเนี้ยมันพิมพ์ขาวดำเหมือนหนังคลาสสิกเก่าอะไรแบบนี้นะคะการ์ดตอบรับคำเชิญตอบกลับหากคุณต้องการอะไรแบบนี้นะคะต่อมาค่ะหลังจากนั้น YG ก็ได้มาโพสต์โปสเตอร์ปึ้งนะคะและก็สู่คำว่า Forever ซึ่งเป็นชื่อเพลงจะปล่อย1กรกฎาคม 2024 ซึ่งตรงกับเวลาไทยคือ30มิถุนายน4ทุ่มไทยค่ะแม่ซึ่งในโพสต์นี้ก็คือมีทั้งการ์ดคำเชิญสุดพิเศษพร้อมจดหมายและก็ต่อมาค่ะก็มีรองเท้าสไตล์ซินเดอเรลล่านอกจากนี้ก็มีการสปอยเลอร์จากน้องอาสาที่บอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปก่อนหน้านี้ที่คอนเสิร์ตสิงคโปร์ซึ่งทีนี้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันผนวกกันทำให้แฟนคลับเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าทีมของสาวๆเนี่ยอาจจะไปในแนวแนวดิสนีย์ move อะไรแบบนี้หรือเปล่านี่ก็คือภาพประกอบค่ะแบบเจ้าหญิงจะจ๋าไปเลยใช่ไหมเพื่อนๆหรือว่าพี่แอคนี้นะคะก็บอกว่ามันอาจจะเป็นแนวคิดแบบราชวงศ์ประมาณนี้ก็ได้นะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะก็ตัวอย่างเช่นงานเต้นรำสวมหน้ากากเนื่องจากว่ามันมีคำเชิญด้วยนั่นเองนอกจากนี้ค่ะแฟนคลับเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้อย่าง hair stylist ของน้องๆเบมอนนะคะช่างทำผมก็ได้มาโพสต์รูปภาพซึ่งก็เป็นการแชร์โปสเตอร์นี้แหละแต่ว่ามีอีโมจิไม่ว่าจะเป็นรูปเขาหัวใจรองเท้าและก็ชุดเดรสปีกนางฟ้าอีก และก็สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้น้องชิกิต้าได้มาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Weverse รูปดวงตาของตัวเองนะที่มีการติด glitter อย่างสวยเลย ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะคะและล่าสุดค่ะน้องอาสาก็มาลงรูปภาพนี้ในคอลเลคชันใน Weverse คือว่ามันจะเป็นเหมือนกับน้องๆใส่ส้นสูงไม่รู้ว่าเป็นรูปภาพของน้องๆหรือเปล่านะ แต่ว่าจะเป็นรูปใส่ส้นสูงค่ะ แล้วก็เพื่อนๆเห็น glitter ความระยิบระยับอารมณ์แบบว่าเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรแบบนี้ไหมคะ และก็เป็นรองเท้าที่มีผีเสื้อนะ หรือว่านี่คือการสปอยเลอร์สำหรับ MV Comeback ในเพลง Forever หรือเปล่า อันนี้เดาๆนะคะ วิดีโอแบบไหนนะ ภาพนี้มันมีสไตล์การ comeback อยู่นะเนี่ย งานนี้จับตามองได้เลยแฟนคลับเขาก็เลยมามองว่ามันอาจจะออกมาเป็นประมาณนี้เพื่อนๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้ YG เขาก็บอกว่าไม่ใช่บัลลาดแน่นอนนะ และก็ไม่ใช่ฮิปฮอปด้วย แต่ YG ก็บอกว่ามันเป็นแนวเพลงที่เรายังไม่เคยได้ยินจากเด็กๆเลยนะคะ โอ้โห น่าตื่นเต้นทุกอย่างจริงๆ ซึ่งอันนี้ค่ะก็เป็นเพียงการคาดเดานะ และก็เดาทิศทางของแฟนๆเขาแหละ แต่ว่าจะได้รู้กันก็คือช่วง 1 กรกฎาคมนะจ๊ะแม่ รอติดตามกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นำเรื่องราวเพลงของน้องเบมอนมาเมาส์มอยอีกแล้วถึงความเป็นไปได้ว่าอาจจะอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ซึ่งคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ฟังเพลงและก็ได้เห็น MV ของน้องๆนะคะ